เฮ้ย เวลาสูไปเที่ยวผับกูรู้เพ คนหญิงนั่น สูไปหาผู้ชายหรอก กูไม่รู้ เอ๊ะ ใช่ไหม ทำเต้นก็ไม่รู้ แต่ว่าเต้นยั่วไปเลย มันชอบ กูบอกคนชายคนหญิงเต้นยั่ว ใช่ไหม ถ้าเมื่อเราโต๊ะข้างๆ นั่งเนี่ยมันโล่โล่ ถึงสูเต้นยั่ว เต้นให้ร้อยๆ ไป มันชอบคนหญิงเต้น กูบอกแต่คนชายอะ วันก่อนกูไปแล้วกัน ไปที่แล้วกัน เว้ย นี่จ้ามูยั่วแค่ใต้องค์เม็ด เหยียดแม่มยุ่มโคโยตี้หน้ารถไต่ถังอะ มันเต้นปะเนี่ย
พี่ขา พี่ขา หนูเต้นเก่งหรือเปล่า มาดูตูดหนูดิ เอ๊ะ เอ๊ะ อีดอก เขามองเราด้วยอ่ะ ไอ้สัตว์ มึงเต้นลองเต้นเป็นเพื่อนกูหน่อยแล้ว เอ้ย ไอ้สัตว์ กูได้เบอร์แน่คืนนี้ เดี๋ยวกูให้พนักงานไปขอดีกว่า ชนแก้วค่ะ พี่ขา พี่ขา ดูเอวที่ โอ๊ย ตายแล้ว เขาดูด้วยอ่ะ อีดอก อีดอก มึงลุกขึ้นเต้นเหมือนนั่นเปรต ไอ้สัตว์ นั่นกดโทรศัพท์ มึงจะโทรหาใครตอนนี้เหรอ ไอ้สัตว์ มึงดูดิ นู้นปอ นู้นเขากำลังมองเราอยู่ เออ ไอ้เปรต เร็วๆ ครับ พี่ขา